แอนเดอร์สันแอนด์โคเปิดตัวสุดยอดนวัตกรรม OneDrop หนึ่งหยดย้อนเวลาสู่ผิวสวย กับผลิตภัณฑ์ OneDrop ROA Cellpure 2500 Collagen Ampoule สกินแคร์พรีเมียมภายใต้แบรนด์ BEAUTEECOLLAGEN จากประเทศเกาหลีใต้ โดยคุณสมบัติโดดเด่นฟื้นฟูผิวได้อย่างน่าอัศจรรย์ภายในหยดเดียว โดยในงานนี้ค่ะคุณกี้รัชาภาศิระบดินทร์กรรมการผู้จัดการบริษัทแอนเดอร์สันแอนด์โคจำกัด และเหล่า partner จากเกาหลีใต้ ยังมาร่วมพูดคุยถึงที่มาที่ไปภายในงานนี้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีเหล่าเซเลบริตี้และนักแสดงชื่อดังตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งณเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
พี่กี้จะบอกว่าการเปิดตัวสินค้าเกาหลีกับ 3 partner ยักษ์ใหญ่ของเกาหลีในวันนี้รวมไปถึงการเปิดตัว One Drop 1หยดย้อนเวลาผิวของพี่กี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจ มันเกิดจากการที่เราใช้จริง มันเกิดจากความรักที่เรามีให้กับกลุ่มลูกค้าของเรา ซึ่งติดตามเราแล้วนั่งนวดหน้าไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็รู้ว่าเราใช้จริงก็เข้ามาถามจากหน้าที่แบบหน้าปรุหน้ามีฝ้า หน้ามีสิว แล้วเราค่อยๆใช้เนี่ยเราใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เราอยากจะอธิบายให้คนไทยที่ มีความรีบเร่ง อยากจะหายฝ้า อยากจะหายจาก คืออยากสวยอยากผิวขาวใสเนี่ยอยากให้ทุกคนใจเย็นๆ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะเรื่องผิวมันต้องใจเย็นๆจริงๆ พี่กี้เลยพยายามที่จะแบบ educate และ communicate สิ่งนี้ออกไปให้กับทุกๆคนจากความตั้งใจของพี่กี้จริง ๆ จึงเป็นที่มาของว่าทำไมพี่กี้ถึงนำผลิตภัณฑ์เกาหลีเข้ามา และแต่ละตัวที่พี่กี้นำเข้ามาพี่กี้พยายามคัดเลือกแล้วและเลือกอีกคัดสรรเฉพาะตัวที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลได้จริง แล้วปริมาณต้องคุ้มค่าด้วยพี่กี้มีปัจจัยในการเลือกสินค้าเข้ามาเนี่ยหลาย ๆ อย่างมากเลย เพราะว่าจริง ๆ ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่มีให้เราเลือกเนี่ยมันมีเยอะมากมายในท้องตลาดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของเกาหลี แต่ให้รู้ไว้เลยว่าทุกอย่างที่พี่กี้คัดเลือกมาให้เนี่ยพี่กี้คัดและกลั่นกรองมันออกมาจากความจริงใจความตั้งใจและหัวใจที่แท้จริงของตัวพี่กี้เองเลยค่ะ หลัก ๆ เลยนะคะ มันจะผิวเราเนี่ยมันจะฟื้นฟูได้ยากมากเลย ถ้ามันขาดความเย็นก็คือตัว Icy White ก็คือเครื่องนวดพลังความเย็นสุดขั้วจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกตระกูลน้ำแร่ Sparkling Water Gel ซึ่งจะทำให้ผิวเย็น พี่กี้เชื่อว่ากับงานวิจัยของทางเกาหลีเนี่ยจะเชื่อว่าผิวที่เย็นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการฟื้นฟูฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผลิตภัณฑ์ของเราจะเน้นเรื่องของการที่ทำให้ผิวแข็งแรงเป็นหลักก่อน พอเราผิวแข็งแรงแล้วเนี่ยเราค่อย maintain ด้วยตัวอื่น ที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ BC BioCare ของคนไทยเราด้วย ซึ่งเป็นเวชสำอางคอย support ในเรื่องของจุดด่างดำในเรื่องของสิวฝ้ากระ มันก็เลยทำให้ผิวแข็งแรงก่อน พอผิวแข็งแรงปุ๊บ เราก็ค่อยๆ เริ่มการรักษาของคนที่มีปัญหา แต่ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีปัญหายิ่งใช้ก็จะยิ่งดีขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุประมาณ 35 ขึ้นเนี่ย เขาเรียกอะไรคอลลาเจนต่างๆ มันเริ่มจะทำงานน้อยลงแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีตัว One Drop ตัวนี้มาช่วยฟื้นฟูผิวได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะคนที่นอนน้อย hang out ใต้ตา ลึกนะคะ หรือว่าเริ่มหย่อนคล้อยแล้ว เริ่มไม่ฟูแล้วเนี่ยค่ะ สามารถใช้ 1 หยดผสมกับตัว Sparkling Water Gel หรือน้ำแร่นางฟ้า แล้วก็ใช้ความเย็นประคบ ผิวเราที่อาจจะไปโดนแดด หรือแสบร้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอมันเจอความเย็นนะคะ บวกกับผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนและฟื้นฟูได้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวฟื้นตัวได้ดีแล้วก็ได้เร็วมากๆพี่กี้จะบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะมากๆ จริงๆค่ะ ตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพงมากๆเลย มันก็มีหลายหลาย scenario ในตัวเรา เวลาเรามีเงินเราก็ใช้ของแพง พอเราไม่มีเงินเราก็ใช้ของถูก เราก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่แบบมันได้คุณภาพที่ดี แต่ให้มันอยู่ใน range ราคาที่คนไทยรับได้ราคากลางๆแล้ว
ก็เหมือนเราก็เจาะกลุ่มตลาดแมส
ใช่ เราเจาะตลาด mass เลย แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะบอกว่า พี่กี้คัดมาแล้วว่ามัน high-end อะมันใช้แล้วมันได้ผลดี แต่ราคาเป็นราคาที่คนไทยธรรมดาเลยสามารถจับต้องได้ในคุณภาพที่เป็นแบบ high-end เลย ใช่ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย
ค่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์มากมายถึง 18 item ณ ปัจจุบัน แล้วก็มีแผนที่จะขยายตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะเป็น 30 50 หรือเป็น100เพื่อให้แยกแยะสภาพผิวของแต่ละคนได้แตกต่างกัน อย่างเช่น มอยเจอไรเซอร์เงี้ย เราก็มีสำหรับคนที่ผิวมันนะคะ แล้วก็มีสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ มากมากถึงมากที่สุด หรือบางคนที่มีแบบใบหน้าที่แบบมีหลุมสิว มีรูขุมขนกว้างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ OneDrop หรือคนที่แบบมีใต้ตายับๆเยอะๆแล้วเงี้ย ก็อาจจะไม่ต้องไปฉีดไปอะไรเงี้ยใช้ OneDrop มันก็จะฟูแล้ว แล้วเวลาเราใช้ Icy White เนี่ยค่ะ หน้าเรามันก็จะมีความเงาเงาแบบเนี้ยก็คือเราไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ถ้า OneDrop เนี่ยนะคะ ถ้าเอาจริงๆเลยพี่กี้ว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราจะเห็นผลได้ดีเลย พี่กี้คิดว่าพี่กี้จะทำทุกวันให้ดีที่สุดแต่นะปีภายในปี 2567 เนี้ยเราก็วางแผนการตลาดไว้ว่าเราจะมียอดขายทั้งหมดประมาณ 70 ล้านบาท
เป็นยังไงคะ
เป็นเราขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เท่านั้นค่ะ
แล้วหลังจาก
อันนั้นยังเป็นแผนในอนาคตอยู่ค่ะ
อ๋อแผนในอนาคตแต่ก็คือมีแน่นอน
ใช่
หรือว่า
ต้องเดี๋ยวรอปรึกษากันในทีมอีกทีหนึ่งแต่ณวันนี้คือเราบุกตลาดออนไลน์เป็นหลักในทุกๆ
อ๋อต้องรอติดตามกันเนาะ สำหรับ
แพลตฟอร์ม ก็เข้าไปใน TikTok ได้เลยนะคะ
อืม
หรือแค่คีย์คำว่า Icy White Korea Thailand Official อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอสินค้าเราทุกๆ item แล้ว หรือ Hashtag พี่กี้ก็ได้เลยค่ะพี่กี้45เนี่ยก็จะเจอชื่อร้าน แล้วก็สามารถต่อยอดไปซื้อสินค้าอย่างอื่นได้แล้วค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากๆ วันนี้ให้ส่วนลดไว้เต็มเลยค่ะ <laughs> เยอะมากๆจริงๆ อย่างเช่นวันนี้ราคา OneDrop ที่เราตั้งใจจะขายไว้ 1,890 บาท เพราะมันใช้แค่หยดเดียวใช่ไหมคะ มันเป็นเซลล์เพียวที่บอกว่าทางเกาหลีก็ยังไม่คิดเลยว่าเราจะกล้านำมาขาย แล้วเราก็พยายามต่อรองให้แบบราคามันถูกที่สุดอะไรเงี้ย วันนี้พี่กี้ให้โปรโมชั่นแค่ขวดละ 1,500 บาทในงานนี้ จนถึงวันที่ 10 ค่ะ ใช่ รวมไปถึงตัวอื่นๆด้วยก็ให้ราคาพิเศษส่วนลดค่อนข้างเยอะเลยแหละวันนี้ ซื้อในงานนี้นะคะ ดูทุกคนอยากให้ลอง ต้องลองให้ได้นะคะ ก็อยากฝากให้สาวๆที่อายุ 30 up ทุกคนหรือว่าคนที่พักผ่อนน้อย มีความหย่อนคล้อยแล้วอยากจะฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วไม่ได้มีงบอาจจะไปเข้าคลินิกแบบหลายหมื่นหลายแสน ก็ลองอยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาใช้ OneDrop ของพี่กี้ดู เพราะว่าพี่กี้เชื่อว่าทุกๆคนจะต้องแบบ ว้าวอ่ะ เหมือนที่ผู้บริหารของพี่กี้ทุกคนที่ตอนแรกบ่นว่ามันเหนียวมันใช้ยากจัง แต่ว่าพอทุกคนได้ใช้แล้วอะค่ะ คือหยุดใช้ไม่ได้ พี่กี้ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถหยุดใช้ได้ ตัวพี่กี้เองก็ไม่กล้าหยุดใช้เช่นกัน ใช่ ต่อให้เมาแฮงก็ฟูค่ะ